One two three อ่ะช่วยกันร้องครับ โยโย่
เอาอะไรก็บอกได้จ้าจ้าเอาอะไรก็บอกได้ เอาอะไรก็จดไว้จ้าจ้าเอาอะไรก็จำไว้ เอาอะไรก็บอกได้จ้าจ้าเอาอะไรก็บอกได้ พี่กำลังจะจัดให้รอหน่อยได้ไหมได้ไหมได้ไหม คือร้องได้เหงากว่าเจ้าของเพลงอีกนะ รถเก๋งที่น้องอยากนั่งพี่ก็เก็บตังค์ตรงไหนก็ได้แหวนเพชรที่น้องอยากมีไม่เกินชาตินี้พี่ต้องหาให้บ้านสวยที่น้องอยากซื้อจะซื้อให้เขาหรือไม่เงินทองที่น้องอยากมีแต่พี่ไม่มีพี่คงหาได้บอกเลยได้เลยทุกสิ่ง สิ่งก็สมหวังบอกเลยได้เลยทุกอย่างจะทำตามสั่งจะทำตามใจบอกเลยได้เลยทุกสิ่งแค่รักที่จริงทุกสิ่งก็สมหวังบอกเลยได้เลยทุกอย่างจะทำตามสั่งจะทำตามใจ เอาอะไรก็บอกได้จ้าจ้าเอาอะไรก็บอกได้ เอาอะไรก็จดไว้จ้าจ้าเอาอะไรก็จำไว้ เอาอะไรก็บอกได้จ้าจ้าเอาอะไรก็บอกได้ พี่กำลังจะจัดให้รอหน่อยได้ไหมได้ไหมได้ไหม
จริงเพลงนี้ต้องมีโคโยตี้อยู่ข้างๆนะ ตึกแถวที่น้องอยากเห็นที่กำลังเล็งว่าจะเป็นตึกไหน ที่ดินและที่น้องอยากจองพี่ก็ยังมองว่าจะจองพื้นไหนเรือนหอที่น้องอยากเห็นกรุงใหญ่ที่เล็งเป็นทรงไทยไทยถ้าน้องอยากได้ไปอยู่แค่บอกให้รู้ก็มาอยู่ได้บอกเลยได้เลยทุกสิ่งแค่รักที่จริงทุกสิ่งจะสมหวังบอกเลยได้เลยทุกอย่างจะทำตามสั่งจะทำตามใจ เอาอะไรก็บอกได้จ้าเอาอะไรก็บอกได้ เอาอะไรจะจดไว้จ้าเอาอะไรจะจำไว้ เอาอะไรก็บอกได้จ้าจ้าเอาอะไรก็บอกได้ พี่กำลังจะจัดให้รอหน่อยได้ไหมได้ไหมได้ไหม บอกเลยได้เลยทุกสิ่งแค่รักที่จริงทุกสิ่งจะสมหวัง
บอกเลยได้เลยทุกอย่างจะทำตามสั่งและจะทำตามใจ
บอกเลยได้เลยทุกสิ่งแค่รักที่จริงทุกสิ่งจะสมหวัง
บอกเลยได้เลยทุกอย่างจะทำตามสั่ง จะทำตามใจ
เอาอะไรก็บอกได้จ้าจ้าเอาอะไรก็บอกได้
เอาอะไรก็จดไปจ้าจ้าเอาอะไรก็จำไว้
เอาอะไรก็บอกได้จ้าจ้าเอาอะไรก็บอกได้
มีกำลังจะแจกให้สักหน่อยได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไหมไหม ขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
โอ้โห มีอะไรก็เรียกว่าเสียแจกเสียแจกอย่างเดียวเลย
ครับก็สนุกมากนะฮะก็มีความในใจอย่างหนึ่งครับจะบอกว่าขอบคุณมากนะครับที่อาเลือกเพลงที่ มันหนึ่งที่สุดในอัลบั้มแล้วจริงๆ
สนุกก็สนุกเพลงนี้คือฟังแล้วชอบไงคือฟังแล้วชอบก็เลยแบบที่พื้นเพจริงๆเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ยเป็นคนที่ชอบเพลงลูกทุ่ง
ชอบเพลงลูกทุ่งนะฮะ
ชอบเพราะว่าร้องเพลงลูกทุ่งได้ครั้งแรกเนี่ยตอนอายุประมาณตั้ง8 ขวบแล้วก็ได้ตังค์ใช้ก็เลยชอบตั้งแต่ตอนนั้นเลย